We wish you Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas. We wish you Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas.
We wish you Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas.
เย้
โอ้ยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยไม่เคยพร้อมกันเลยโอ้ยสวัสดีครับคุณผู้ชมครับโอ้โห
อุ้ย สวัสดีคะ
วัน่นี้กลับมาพบกับเฟย์ดอเช่ครับพิธีกรสายบันเทิงและสายแฟร์สาย entertain ตัวจริงเลย
กับน้องคากิโนะสุดสวยน่ารักแอบแบลค่ะ
แบลทุกวันเลยน่าเบื่อจังเลย ตอนนี้จะคริสต์มาสแล้ว เปลี่ยนแปลงได้ไหม
เปลี่ยนแปลงเหรอ เปลี่ยนแปลงที่บ้านยังใช้ดีเลยนะ
อุ้ยไม่ใช่แปลงนั้นสิ วันนี้เรามาแปลงนี่ดีกว่า วันนี้เขามีเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยครับ วันนี้เล่าข่าวกันนิดนึงว่าต้องฉลองนะ วันนี้เขามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเกี่ยวกับอาหารเส้น
อ่า เด็กเส้นเปล่าเราอ่ะ
เด็กเส้นอยู่แล้ว ถ้าไม่ได้เส้นไม่ยืนตรงนี้ชนะแปด้นี่ทลานะครับอ่ะวันนี้เราจะมาเล่าข่าวนิดนึงเขาบอกว่านี่เลยนะครับ
โอ เออ
ช่วงนี้ ผัดไทยดังไปทั่วโลกครับออกฟอร์ดเขาบรรจุแล้วนะครับว่า
โอ้
ผัดไทยเนี่ย P A D T H A I เป็นคำสามัญเช่นเดียวกับพิซซ่าหรือลาซานญ่าแล้วก็ชาบาโกะด้วยนี่เป็นไงล่ะเขาให้คำแล้วนะ ว่าเป็นคำที่นิยามที่เรียกว่าบรรจุเป็นที่ชื่นชอบของคนไทยต่างประเทศในคัมบริดจ์นะครับออกฟอร์ดได้จัดคำว่าผัดไทยภาษาไทยเนี่ยกลายเป็น
อืม
ซี ทู เป็นคำนามสามัญไปแล้ว หมายถึงไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่ชื่อเฉพาะอีกต่อไป แต่เป็นคำที่คนต้องรู้จักจากทั่วโลกเหมือนทากอส
อืม อ๋อ
พิซซ่าไม่ต้องพิมพ์ตัวขึ้นใหญ่คือขึ้นเลยเป็นไงล่ะ
อ๋อเป็นอ๋อทับศัพท์เลยอ๋อ
เป็นเรื่องน่ายินดีของชาวไทยต้อนรับ Merry Christmas
ใช่
อ่า
เออ
น่ารักเนาะ
งั้น
ไม่ข่าวด้วยน่ารัก
งั้นงั้นงั้นเราต้องใช่
พวกเราก็น่ารักด้วยเออ
ใช่แล้วก็คืนนี้เราก็จะไปฉลองอ่าคริสต์มาสอีฟกับผัดไท
อ่า
ยอ่า แล้วก่อนอื่นเราก็จะต้องไปวันนี้เราก็จะมี
เยอะเลย
เรื่องของสร้าง
สร้างสร้างสร้างสวยเกี่ยวกับการ facelift นะครับ แล้วก็
อ่า
ในเรื่องของการมีเควินชองโดนาดมา แล้วก็เกี่ยวกับสายมู
อ่า
ติดตามรายการวันนี้ไฮไลท์ดีหมดเลย้
โอ เลิศเลิศปังๆทั้งนั้นเลยค่ะ
นะ ป่ะรออีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมาพบช่วงหน้าของรายการได้เลยครับ ในช่วงของสรรสร้างสวยครับ หลังจากที่ออกอากาศไปนะครับกับ The Zip Plastic Surgery ครับ ได้รับการตอบรับได้ดีมากเลย แล้ววันนี้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ นวัตกรรมที่เรียกว่า Face Lift หรือการดึงหน้ายกกระชับ เหมาะกับพวก Baby Boomer หรือคนที่มีปัญหาเรื่องของแก้มหย่อนคอยครับ วันนี้ครับเราได้รับเกียรตินะครับจากคุณวีริสาผ่องอินทรกุลพี่ต้อยภรรยาป่านโนเชิญยิ้มครับ และแพทย์หญิงดารินม่วงไทยศัลยแพทย์ตกแต่ง The Zip Plastic Surgery มาพูดคุยอีกครั้งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ภรรยาป่านโนนั่นเองและแพทย์หญิงดารินนะวันนี้จะบอกว่า อันนี้คือภาพหลังทำแล้วอันนี้ประมาณกี่อาทิตย์แล้วครับหมอ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนเราย้อนกลับไปดูภาพก่อนทำนะว่า
เออใช่
เป็นยังไงบ้างอ่ะเราไปดูภาพก่อนทำก่อนเลยครับ
โอ
แม่เข้าป้ระเด็นเลยครับณตอนนั้นเรามีความเครียดอะไรกับใบหน้าบ้างครับต่อยครับ
คือต้องบอกก่อนว่าเคยทำศัลยกรรมดึงหน้าเนี่ยมาแล้วสองครั้ง
ทำมาแล้วด้วยอ๋อ
ทำมาแล้วสองครั้ง
ครับ
ครั้งก็ห่างกันประมาณสองปีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วเสร็จแล้วคุณแม่เนี่ยพอดีเป็นอะไร
อืม
Bell's palsy
เป็น Bell's palsy ค่ะ
ครับ
Bell's palsy ทีนี้ข้างเนี้ยจะตกง่าย
อือฮึ
คือหมายถึงเคยถามคุณหมอคุณหมอบอกก็มันเกิดจากแรงดึงดูดอะไรนี่แหละ มันจะทำให้
ครับ
เอ่อเวลาทำไปแล้วอ่ะ
อ่า
มันก็จะตกได้แล้วมันก็เกิดร่องแก้มร่องน้ำหมาก
ลองน้ำหมากอ่าค่ะ
เออแล้วก็ มีความรู้สึกว่า หน้ามันไม่โอเค
บอกแล้วมันไม่เพลินใจ
มันไม่เพลินใจ
อ่า
เราอายุหกสิบห้าแล้ว
ครับ
ก็กล่าวว่า
อืม
เอ้ย ขอทำอีกครั้งหนึ่งเถอะ
ครั้งที่สามเหรอ
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามเลยคุณหมอนี่กับคุณหมอนี่คือครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
ครับ
อ่า
ก็เลยมา
consult
ศึกษา
กับคุณหมอใช่
ปรึกษาคุณหมอ
แล้วก็ด้วยความที่คุณหมอเป็นผู้หญิงด้วยกัน
ค่ะ
ยอมเข้าใจเรื่องความสวยความงาม
ค่ะ
ปัญหาเนาะอ๋อฮะ
เราอยากได้ยังไง คุณหมอก็จัดการให้เราก็ถูกใจ
ครับ
อืม
ย้อนกลับไปนะวันนั้นคุณหมอพอเห็น case study ที่ทำมาแล้วสองครั้งแล้วอยากจะทำครั้งที่สามคุณหมอหนักใจไหมครับ
อ่าไม่หนักใจค่ะ ก็จริงๆเรามีคนไข้อายุถึง เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด ที่แบบว่าเออแม่ยังอยากส่องกระจกแล้ว happy กับตัวเองค่ะก็ก็เหมือนกับแม่ต้อยเลยนะคะของแม่ต้อยเนี่ยเขาจะมีสองปัญหาอยู่รวมกันก็คือหนึ่งเป็น
ครับ อ่า ครับ อือฮึ
Bell's palsy คำว่า Bell's palsy ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึง
ค่ะ
ก็คืออ่าเป็นการติดเชื้อไวรัสแล้วก็มันเป็นเส้นประสาทที่ควบคุมหน้านะคะเพราะฉะนั้นห้น้าด้านนึงเขาจะขยับได้ไม่ค่อยดี
โอ อ๋อค่ะ
คุณแม่เป็นมาพักหนึ่งแล้วสักพักหนึ่งมันอาจจะค่อยๆดีขึ้นนะคะแต่ว่าคือยังไงเนี่ยสองข้างก็จะไม่เท่ากันนะคะ
อือฮึ อ๋อค่ะ
เวลาที่เราปรับในเคสที่มีปัญหา Bell's palsy ก็คือเราอาจจะต้องดึงข้างที่อีกข้างหนึ่งเยอะกว่านะคะ
อ๋อโอ้โห
เพื่อให้มันออกมา balance กันมากยิ่งขึ้น
คุณหมอใช้เทคนิคพิเศษมากๆเลย
ใช่นะคะ
แล้วตอนทำณวันแรกที่ตัดสินใจทำกลัวไหมครับ
คืออยากสวยอะเนาะ
อยากสวยต้องทนเนาะ
อืม
ก็ต้องก็ต้องทนอะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือก็ไม่ได้กลัวเพราะเคยผ่านมาแล้ว
อ่า
อื
อ่าใช่
แล้วก็มั่นใจใน
ม
ในฝีมือคุณหมอด้วยใช่
คุณหมอด้วยใช่ แล้วก็มีเทคนิคใหม่ๆซึ่งเมื่อก่อนที่เราทำอาจจะไม่มีเทคนิคใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็พอมาคุยกับคุณหมอปุ๊บคุณหมอพูดถูกหมดเลยว่าหน้าเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ
อืม
การดึงมันก็จะลำบากนิดนึง
อ๋อ ค่ะอือฮึ
เพราะว่ามันจะต้องตกอะไรเงี้ย
อือฮึ
เราก็มั่นใจ
อ่าฮะ
แล้วก็เลยคิดว่าเออขอสวยอีกสักครั้งเถอะเพราะว่าอายุ
อ่า
อืม
มันเยอะแล้ว
อ่าได้
เรายังอยากเป็นวัยรุ่น อยากไปเที่ยวกับลูก อยากไปนู่นไปนี่
ยังมีความมีความสุขอยู่ทำงานวงการบันเทิงด้วยครับ
ถูก
อืม
ก็เลย เป็นหน้าเป็นตาให้สามีนิดนึง
อ่า
ใช
เอ่อ
เมียป่าโน้ตอะเนาะก็ต้องเต็มที่เราต้องเชิญยิ้มนะแม่หน้าเราต้องยิ้ม
ใช่
อ่ะ
คือตอนนี้จะบอกว่าอยากยิ้มแต่หน้ามันยังไม่ยุบ
น่านะ
รอรอให้มันยุบก่อนเพราะมันเพิ่งเดือนเดียว
นี่ขนาดแค่เดือน
อ่ะเพิ่งเดือนเดียวสวยนะ
ขนาดเดือนเดียวยังเปลี่ยนได้ขนาด
สวย
เมื่อกี้ภาพ before เลย
นี้แบบ
ค่ะ
โอ้
ใช่
แล้วจริงๆถ้าเกิดให้หน้าคงที่ให้ให้สวยแบบ face lock อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ประมาณกี่เดือนคะ
มันจะเริ่มดูเป็นทำสามเดือนค่ะ
สาม
สาม
ใช
เดือนอ๋อ่
เดือนโอ้
ทานโทษย้อนย้อนไปถามไปคุณหมออันนี้เราเจาะไปถึงชั้น SMAS แล้วพอเวลา
โอ้ แสดงว่าจะต้องยุบกว่านี้เยอะเลย
ใช่ค่ะ
ดึงนี่คือมันเป็นคลิปหรือเป็นแม็กยังไงครับดึงยังไงฮะ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยของคุณแม่ปัญหาหลักๆคืออ่าคนเราเวลาสมัยก่อนเราจะหน้าวีเนาะแต่พออายุเยอะขึ้นหน้ามันจะยู
อ่า เป็นตัว U ค่ะ
อ่าไขมันเอยหรือผิวหนังมันจะตกแล้วก็ค่อนๆหย่อนคล้อยนะคะคุณแม่จะมีปัญหาช่วงด้านล่างเยอะมากเขาเรียกหน้าส่วนล่างแล้วก็ส่วนคอนะคะ
อ่า ค่ะ
การผ่าตัดดึงหน้าในยุคปัจจุบันก็คือต้องไปดึงชั้น สแมส ซึ่งจะเป็นคีย์หลักเลยที่จะทำให้หน้ากลับมาวีขึ้นนะคะใช้เป็นเทคนิคของไหมเย็บนะคะ
อือหือ ไหมเย็บอืม
ใช่ค่ะเราเรายังไม่ได้ไปยิงแม็กข้างใน
อ๋อ
นะคะแต่ว่าเทคนิคของการดึง
อืม
สแมส ในแต่ละที่เนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ
อ่า
แล้วก็ของเราจะใช้เป็นเทคนิค face off ก็คือการฟรีผิวหนังออกมาทั้งหมดคือแต่ละที่ก็อาจจะมี
ค่ะ
detail ที่มันแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะแล้วก็ใช้การดึงที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติในในบางคนไปดึงหน้ามาแล้วมันแบบดูเฉี่ยวแบบเป็นเหี่ยวเลยก็ไม่ชอบ
อ่า อ่าไม่ชอบอย่างนี้เป็นธรรมชาติด้วยเท่ากับคุณแม่เนี่ยไม่ได้เคสคุณแม่ไม่มีการตัดชิ้นเนื้อ
ใช่ ตัดค่ะ
อ่ะ
ตัดด้วยใช่ไหมอ๋อต้องตัดเพราะต้องทำให้มันดู
ตัดด้วย
shape ดูอ๋อ
โอ
ต้อง
้
ตัดแล้วก็ดึงเนาะ
มีหลายขั้นตอนมากอืม
ใช่เขาไม่ต้องต้องไปเย็บอ่าสแมัชช่วงล่างค่อนข้างเยอะเพราะว่าอ่าแก้มด้านล่างมันตกเยอะ
ค่ะ ได้อย่าคุณหมอครับถามนิดนึงว่าของคุณเป็นคดีคุณแม่เนี่ยตัดทั้งหมดเอ่อดึงทั้งหมดกี่ส่วนฮะเขาเรียกว่ากี่ส่วน
ดึงหน้าส่วนหน้าส่วนกลางหน้าส่วนล่างแล้วก็ดึงคอดูดไขมันตรงเหนียงด้วย
เอาดึงคอด้วยแล้วดึงคอไปเก็บตรงไหนครับท้ายทอย
หลังหูค่ะ
หลังหูอ๋อ
ใช
โอเค่แต่มองใกล้ๆทากิโนะไม่เห็นรอยเลย
อืม ใช่เนี่ยก็มองอยู่
ไม่มีแผล
นี่คือขนาดหนึ่งเดือนนะรอยน้อยมากรอยนิดเดียวเอง
ว่า ว่าดึง ดึงมาแล้วแบบ
แล้ว
แทบไม่เห็นอะไรเลยอะค่ะ
ค่ะ
แผลที่คุณหมอทำอ่ะสวยมาก
อืม ใช่
เพราะปกติคราวที่แล้วที่ไปทำอ่ะมันเป็นคีลอยด์
ค่ะ อื
อ่า
แล้วเวลาไปหาคุณหมอเนี่ยจะ
ม
อ่า
ให้หายก็ต้องฉีดยา
อ๋อ
ซึ่งมันเจ็บมากฉีดยา
โอ้โห
อ๋อ
คีลอยด์เนี่ยเจ็บมาก
โอ
ได้
้
ก็เลยทำกับคุณหมอเนี่ยแผลแทบมองไม่เห็นเลย
อ่ะ คุณผู้ชมน่าจะอยากขอดูแผลขอดูแผลใกล้ๆตอนนี้อธิบายแค่หนึ่งเดือนนะอ่ะดูใกล้ๆเลยครับขอเอ็นด้านข้างนิดนึงเนี่ยเป็นแค่นี้เองจุดเล็กๆเลยกล้องซูมมาเลยครับอ่าเรียกได้ว่าถ้าเกิดใครสนใจอยากจะทำนี่สามารถ
ค่ะ
consult คุณหมอเลยนี่คือนั่งใกล้ๆนี่คือเห็น
เนี่ยค่ะแทบไม่เห็นเลยค่ะเห็นไหมคะ
เห็นแบบจุดนิดเดียวนิดเดียวเองแต่เดี๋ยวมันคือหนึ่งเดือนไงคุณบอกว่าสามเดือนเข้าที่เต็มที่แต่ตอนนี้คือตึงสวยมากตึงสวยมากแต่งหน้าแล้วสวยเลยแม่หน้าเปลี่ยนจริง
เออ อ่ะสามเดือนคงมองไม่เห็นเลยอะ เนาะ ขนาดหนึ่งเดือนแผลยังหายเลยอะ
อ่า
อันนี้ยังบวมอยู่เลยเห็นไหมคะตา
อ่าใช่ใช่ใช่
ตายังบวมอยู่
แล้วคิดดูว่าถ้าครบสามเดือนจะสวยขนาดไหนนี่แค่เดือนเดียวนะ
ใช่ แม่ป่าโน้ตจะต้องแบบเหมือนได้เมียใหม่
ยุบไปเยอะเลยอะ เออ
<laughs> แน่
<laughs>
ไม่สิเดือดร้อนเดี๋ยวจะตามมาหึงอีก
ๆเออแต่เออนั่นนั่นนั่นเดือดร้อนเราตามมาถึงแม่กลับมาเป็นวัยรุ่นเหมือนเดิมพอทำรู้สึกว่า happy เลยอยากจะเชิญชวนคนรุ่นเรามาทำแบบบางคนเขากลัวอยู่แม่
อยากเชิญชวนมาลองปรึกษาคุณหมอดูก่อนได้เลย
ค่ะ
เพราะว่าคุณหมอใจดีแล้วก็ ให้ความรู้กับคนที่จะมาทำก่อน
อ่า
แล้วก็บอกเลยว่าบางคนกลัวเจ็บนู่นนี่ไม่เจ็บค่ะเพราะว่าตอนทำเราไม่รู้เรื่องเราหลับ
อ่าฮะ อ่าเราหลับอ่ะ
เราหลับ
แม่หลับไปกี่ชั่วโมง
แปดแปดได้นะคุณหมอเนาะ
แปดชั่วโมงก็ถือว่าไม่เยอะนะ
อืม
แปดชั่วโมงคือไม่ใช่นะคุณหมอไม่ได้ทำนานแปดชั่วโมงนอนหลับไปสองชั่วโมง
อ่า สองชั่วโมง
<laughs> นอนเองพัก
หมอบอกให้นอนเล่นไปก่อนเออ
หมอให้นอน
พัก
เออ
เล่นไปก่อน
พัก
ก็คือนอนเล่นแล้วก็อย่างหนึ่งมันไม่ได้เจ็บเลยตื่นขึ้นมาก็มาพบคุณหมอตามปกติมียาฆ่าเชื้อมี
อ่า
เออเออ
ยาลดบวม
ลดบวม
โอ
มีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าปกติ
้ย
ค่ะ
เหมือนทำศัลยกรรมอ่า
ปกติซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราปลอดภัยแล้วก็ในทีมงานของคุณหมอมีแพทย์ในการทำให้หลับมีตรวจทุกอย่าง
สนใจ โอ
ทั้ง
อืม
เห้มือนเหมือน
คือ safety สุด
มืออาชีพเลยอืม
มืออาชีพทุกอย่างเลยก็
เออ
อืม
เลยมั่นใจ
ปลอดภัยไง
ใช่ค่ะ
โอ้
อ่าคนรุ่นเราก็ต้องรู้สึกว่าปลอดภัยด้วยนะครับอยากจะฝากถึงแบบคนที่ดึงหน้าแบบมีอาการแบบในเรื่องของการฝากดึงหน้าอ่าคนที่
คนที่อยาก
อยากจะเข้ามาทำอ่ะ
เออ
คุณหมออยากคุณหมอฝากนิดนึงครับ
อยากให้คุณหมอแนะนำ
ก็ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาจริงๆพวกนี้มันเป็นความไม่มั่นใจนะคะถ้าเกิดว่าเรากังวลตรงจุดไหนเราก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้
ครับ อืม
มันมีเทคนิคที่จะเขียวบวมช้ำน้อยหรือว่าพักฟื้นสั้นๆได้เลยสบายมาก
อ่าอย่างอย่างของคดีเอ่อเคสคุณแม่นี่คือกี่พักฟื้นประมาณอยู่กับคุณหมอประมาณเท่าไหร่ถึงจะกลับบ้านได้
อ่
หรือวันแรกกลับได้
วัน
า
เลยกลับได้เลย
แรกก็กลับได้เลย
เฮ้ย
โอ้
กลับได้เลย
แบบว่าว้าวมากเลยอ่ะโอ
อ่าฮะ
้
โอ้น่าสนใจมากอุ้ยสำหรับใครๆที่แบบบรรดาแม่ๆหรือว่าคุณลูกคุณลูกสาวลูกชายที่อยากจะให้แม่กลับมาสวยอยากจะให้แม่มีความสุขนะก็รีบมา consult กันเถอะ
เออ โอ้ โอ้
แม่ที่บ้าน
โอ้ ใช่ไหมแล้วจะบอกไม่ต้องว่าแม่หรอกเนี่ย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 เต็มแล้วเนี่ย
รีบมาทำ อีกแล้วครับ
เมื่อเมื่อก่อน
เออใต้
นำเสนอตลอด
เมื่อก่อนก็เมื่อก่อนก็เป็น
คอ
เมื่อก่อนแม่เป็นอย่างนี้เลย
อย่างนี้ค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ
เออ
อ๋อ
คือหน้าคือหน้าใสหน้าอะไรนะเพราะว่าคุณหมอดูแลแต่แต่คือเรากลัวกลัวเราก็เลยยังไม่กล้าที่จะ
เออ คอ อ่าแต่พอฟังแบบนี้แล้วแล้วแม่ต้อยมายืนยันเองแล้วแผลเล็กขนาดนี้อยากให้ consult
ไปดูไปอะไรเงี้ย โอ้ เธอ ยิ่ง ยิ่งคุยยิ่งสนุกเนาะสั่น
เออชอบอ่ะ
สรรสร้างสวยอ่ะ
ชอบ
งั้น คราวหน้านี่
คราวหน้ามาอีก
ต้องให้คุณหมออีกนะ
มาอีกนะอยากจะรู้ทุกเรื่องเลย
อ่ะคราวหน้าเราจะเอาอะไรดีอ่าเราต้องฝากติดตาม
อ่ะ แต่ตอนนี้ถ้าบอกว่าใครสนใจที่จะติดตามนะครับก็ขึ้นหน้าจอไว้แล้วสำหรับ The Zip Plastic Surgery นะครับก็ขึ้นเบอร์ฮอตไลน์แล้วก็ ไลน์ แอดเข้าไป consult ได้เลยคุณหมอมีทีมตอบรายละเอียดครบถ้วนเลยครับแล้วก็อยากจะบอกว่ามาทำที่สบายใจนะครับเพราะว่าเคสเนี่ยคือทำมาแล้วกว่าแสนคนนะ
ใช่
แล้วก็ facelift นี่คือเป็นนวัตกรรมตัวใหม่ล่าสุดที่ที่ทำแล้วถึงจริงๆแล้วก็นี่เป็นตัวอย่างที่ดีด้วยสำหรับช่วงนี้นะครับสรรสร้างสวยก็ฝากไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวพบช่วงต่อไปของรายการอีกสักครู่เดียวครับกลับมาในช่วงของช่วง
อืม
Business Matching นะครับวันนี้เราเจอกับอดีตพระเอกรูปหล่อหน้าตาดีครับเล่นหนังจากจักรวงศ์มาเยอะมากเลยเล่นละครด้วยแสดงด้วยเป็นนายแบบด้วยแต่วันนี้เขาจับธุรกิจที่เรียกได้ว่าจับเงินล้านมาแล้วครับ เราจะมาบอกเล่าเรื่องราวว่าทำอย่างไรถึงประสบความสำเร็จ อันนี้ไม่ใช่ความเชื่อนะ แต่บางคนที่ไปเชื่อแล้วประสบความสำเร็จอยากจะฟังจากปากเขาจริงๆเลยครับ วันนี้ขอต้อนรับครับคุณตั้มณัฐวุฒิเทพเซงหลีนะครับจากณัฐวุฒิรวมเทพหนึ่งร้อยแปดสวัสดีครับคุณตั้มนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
อ่าคุณ
สวัสดี
ะ
คากิโนะคุ้นเคยกันเองใช่ไหม
ครับ
ค่ะแฟนเก่า
คุ้นเคยครับ
ยังอ่ะอืมแฟน
แฟนเก่า
<laughs>
เก่าแล้วแฟนคลับและแฟนกันเดย์เอออ่ะแฟนกันวันหนึ่งอ่ะเราย้อนกลับไปนิดนึงเข้าเรื่องเลยแล้วกันเขาบอกว่าก่อนที่จะมาจับธุรกิจที่ได้รับเงินล้านแบบนี้
เออ
คุณตั้มทำอะไรมาก่อนครับ
อืม
เอ่อเป็นนักแสดงนายแบบ
อ่า อ่า
ทำธุรกิจอาหารทะเลมาก่อนครับ
อ่าแล้วอาหารทะเลตอนนั้นเป็นไง
อ๋อ
อาหารอาหารทะเลตอนนั้นก็คือตอนที่เราเริ่มเริ่มทำก็คือดีมาก ดีดีมากถึงดีที่สุดเลยอาหารทะเลก็ทำให้เราจับเงินล้านเหมือนกัน
โอ
โอ
แต่อาหารอา
้
้
หารทะเลคือมามาช่วงที่เศรษฐกิจด้วยรัฐบาลด้วยอะไรด้วยมันก็หลายสิ่งหลายอย่างที่เรา
อ่าฮะ
อืม
ออกบูธไม่ได้ก็เลย drop ลงไปครับ
อ่า
อ๋อเดี๋ยวไปแล้วก็อยู่ดีๆมาเปลี่ยนเป็นพระพิฆเนศได้ไงครับ
ก่อนก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นพระพิฆเนศคือก็ประสบปัญหาเหมือนกันครับ
ธุรกิจความเชื่อ ยังไงบ้างอ่ะอยากเล่าปัญหาก่อน
ก็คือ เราก็เป็นแบบถ่ายโฆษณาตอนนั้นงานก็แน่นมากเลยแล้วก็
อ๋อ
อ่า
ทีนี้ก็พอโควิดเข้าปุ๊บ
ครับ
งานงานโฆษณาที่ดีลไว้ที่เขา firm กับเราไว้
อ่า
ก็หยุดไปเลยเหมือนกันเพราะว่าออกกองไม่ได้เขาจำหนักจำจำกัดคนออกกองแบบนี้ครับ
อ้าว อ่าอ่า
ครับ
แล้วงานที่เรา cast cast ได้ก็พอพอเขาเริ่มออกกองได้
เลื่อนหมดเลย
อืม
เขาก็ต้องหาแบบใหม่เพราะว่าเราไม่รู้
อ่า
อืม
ว่าแบบเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะสองเดือนสามเดือนผ่านไปแล้ว
เหมือนเดิมเออใช่ ลางเพจหรือเปล่า
อืม
จะแล้วก็ก็เลยมาเป็นจุดเริ่มต้นขายเริ่มเปิดเช่าบูชาองค์พระพิฆเนศ
ไม่แน่ใจเออ ครับ ไม่ก่อนที่เราจะไปขายเราเป็นคนศรัทธาเรื่องแบบนี้อยู่แล้วไหม
ก็เป็นก็เป็นคนที่มีความเชื่ออยู่แล้วมีความเชื่ออยู่แล้วแต่ว่าเราก็ไหว้บูชาปกติเวลาเราไหว้บูชาเราก็จะไปตาม
ครับ อ๋อ
ห้วยขวางแบบนี้ครับเอาที่เราสะดวกเราก็จะไปปกติของเราแต่ว่าไม่ได้แบบลึกซึ้ง
อ๋อ อ่า
ถึงแก่นกลางแต่แต่ตอนนี้ถึงแล้ว
ไม่ได้ขนาดนั้น ตอนนี้ถึงแล้วบรรลุบรรลุหรือยัง
<laughs> บรรลุแล้ว
มันรู้แล้วนะ
บรรลุแล้ว
<laughs> ตอนนี้บรรลุแล้ว
<laughs> เพราะตอนนี้เขาหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ
<laughs> ใช่
ครับ
เขาเป็นชีวิตเขาพลิกเลยอ่ะเราไปย้อนดูภาพไปย้อนไปย้อนดูภาพกันว่าเขาไปอันนี้เขาบอกว่านำเข้ามาจากประเทศอินเดียด้วยใช่ไหมครับ
เห็นแล้วแบบว้าวกับชีวิตมาก
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
จะมีนำเข้า signature ของร้านคือนำเข้ามาจากประเทศอินเดียครับส่วน
นี่หน้าร้านเขาค่ะ
ครับโอ้โหอ่ะ
หนึ่ง อ่าเป็นเป็น
เออ
signature ของร้านก็คืองานดิน
โอ้สวยม
โอ้สวยมา
อินเดีย
าก
ครับ
กวิอันนี้อันนี้ไซส์เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ไซส์เมตรสามสิบครับ
ปัง
สวยมาก
อันนี้คือแต่งเต็ม
เออ
เอาแต่งเต็ม
อันนี้ก็เมตรสามสิบอัน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
อันนี้องค์พระแม่ลักษมีครับ
ครับพระ พระแม่ลักษมี
ใช่
อืม
อ่า
เป็นเทพีแห่งความร่ำรวย
อ่า
ครับผม
และนี่คือ
อันนี้ก็พระแม่ลักษมีองค์นี้เลยองค์ที่เอามาโชว์
โอ
องค์นี้เลยโอ
อยู่ที่ร้านครับ
้ ยงามมาก
้ พระแม่สลีที่บอกว่าองค์ของความร่ำรวยหมายถึงว่าทำค้าขายแล้วจะสำเร็จเนี่ยหรอหรือว่าเรียกเงินเรียกทอง
ก็คือพระแม่ลักษมีในเป็นพิธีโปรยโปรยทรัพย์สินเงินทองจะไหลมาเทมาจะไม่ขาดมือจะไม่ขาดสายแบบนี้ครับเป็นเป็นความเชื่อของคนฮินดู
อืม
อืม
อ่าพระแม่ลักษมีจะเป็นเกี่ยวกับความร่ำรวย
อ๋อ ครับ
ทำมาค้าขายขึ้น
อือฮึ
อ่าครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพระพิฆเนศนี้จะเกี่ยวกับความสำเร็จ
ความสำเร็จ
อืม
อ่าพระพิฆเนศเขาจะเกี่ยวกับพรของความสำเร็จของความ
อ่า ครับ
อืม
สำเร็จครับผม
แล้วคุณน่ะได้ไปขอพรกับเขาไหมก่อนที่คือแบบเราจะสำเร็จขนาดนี้
ไปขอเหมือนกันครับ
อืม
ก็พอเราเริ่มเริ่มพอเราเริ่มเอ่อขายพระพิฆเนศบูชาพิฆเนศ
ครับ
ทีนี้เราก็เลยเริ่มหันที่จะแบบมาศึกษาจริงๆแล้วว่าองค์พระพิฆเนศเนี่ยเอ่อเขาบูชาเพื่ออะไร
อ่า มีกี่ปรางอะไรอย่างเงี้ยอ่า
มีกี่ปางแล้วก็ปางนี้เขาเรียกว่าปางอะไรปางนี้หมายความว่ายังไงแบบนี้เริ่มเราก็เริ่มมาศึกษามากขึ้น
โหเป็นเรื่องเป็นราว
เราต้องศึกษาเพราะว่า
อืม
อ่า
เราต้องให้อ่าความรู้เบื้องต้นกับลูกค้า
ความรู้อืม
อืม
ได้ว่า
ใช่
ลูกค้าค้าขายควรบูชาปางอะไรดีอ่าเราก็ต้องมีความแนะนำ
เหมาะกับไหนอ่า
อืม
ลูกค้านิดนึงแล้วก็วิธี
ค่ะ
อืม
การบูชาแบบเนี้ยครับ
อ่า
ก็จะศึกษาไปเรื่อย
อย่างอย่างองค์ข้างหน้านี่เขาเรียกว่าปางอะไรคะ
ๆอ่าอันนี้เขาเรียกว่าปางสำเร็จ
ปางสำเร็จ
อ่ะผมถามผมถามว่าทำไมถึงเรียกปางสำเร็จอ่ะให้ให้ให้พี่สังเกตว่าทำไมปางสำเร็จองค์นี้
ครับ เพราะมีหลายมือ
ไม่
ว่าอรหันต์
อันนี้จะมือเขาจะชี้
ชี้ชี้นิ้วชี้นิ้วสั่งการเนี่ยเหรอ
ใช่ ชี้นิ้วก็คือแบบความสำเร็จก็คือคล้ายๆอ่าเหมือนอ่าองค์หลวงพ่ออ่าเทพทันใจอ่ะ
พระเจ้านาย
อ๋อ
ที่ชี้
อ๋
โอเคอ๋อ
นิ้วแบบเนี้ย
อ
อ่าอันนี้เขาก็จะแปลงมาเป็นเป็นแบบนั้นเป็นความหมายของเขาว่าอันนี้คือปางสำเร็จพิฆเนศนั่งเมฆปางปางสำเร็จครับ
เข้าใจละ อ๋อ ครับ อ๋อแล้วอย่างองค์นี้ล่ะคะเป่าสัง
อ๋อ
อันนั้นคือใช่เขาเรียกว่าปางเป่ามนต์
เป่ามนต์
ใช่ก็เหมือนก็เหมือนโหนเวลา
แปลว่าคุณพูดอะไรคือเหมือนเป่าสาริกาลิ้นทองเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ก็ประมาณนั้นอันนั้นก็เวลาคนที่อยู่ในวงการแบบเนี้ยเขาจะชอบบูชาปางนี้
โอ้
อื
เป่ามนต์
เป่ามนต์เพราะทำไมเวลาเรา
มอย่างนี้นี่เอง
อ่า
บวงสรวงทำไมพราหมณ์จะต้องเป่าสัง
อ๋
อ๋
อ่าดู
อ
อจงดังจงดังเหรอ
อ่าอันนี้อันนี้คือคือ
อ๋อคือ เป่ามนต์
คือคือแบบพูดให้เขาคิดได้ง่ายๆเลย
อ่าโอเค
เออเออ
แบบเนี้ย
แล้ว
เออ
ครับ
ปางข้างล่ะคะ
ปางข้างนั้นก็คือปิดปางประธานพรครับ
อ๋อประธานพร
โอ้โหจะเห็นเงินเห็นทองไหลมาเต็มเลยเนาะ
ใช่
โอ้โห
ใช่
เออ
เขาบอกว่าถ้าบอกว่าบูชาพระพิฆเนศอ่ะนอกจากความเชื่อแล้วเราจะต้องเสิร์ฟอะไรให้เขาคือเหมือนว่าเลี้ยงท่านเลี้ยงอาหารด้วยให้อยู่ดีกินดีด้วยไหมคะ
ใช่ครับถ้าเกิดว่าเราเราบูชาพระเทศส่วนถ้าคนที่แข้งๆเลยก็คือเขาจะไม่ทานเนื้อ
อ๋อ
พิพิฆเนศเขาจะไม่ทานเนื้อก็เขาจะกินแต่ขนมนมเนย
อ๋อ อ๋อ
อ่า
ถั่วเมล็ดงาอะไรแบบเนี้ยครับก็จะประมาณนี้
เออเออ อืม
แอบถามเรื่องความเชื่อหนึ่งหลังจากที่ได้บูชาเขาแล้วเคยเขาเคยมาเข้าฝันหรือมาบอกอะไรแบบเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบเอ๊ะไหม
มี
อุ้ยขนลุกแล้วหนึ่ง
อุ้ย
ถ้าถ้าเราพูดเราพูดถึงเนี้ยคือคือมีก็คือแบบว่าเวลาเราเราสั่งสั่งของมาจากอินเดียแบบเนี้ย
เออ ครับ
บางทีองค์อ่ะเหมือนเราสั่งเราต้องสั่งผ่านผ่าน partner ผมต้องพูด
อ่า
อืม
แบบนี้ก่อนเราต้องผ่านผ่าน partner ตัวกลางแต่บางทีเราเราสั่งของไปห้าสิบชิ้น
ครับ อ่า
เออ
ห้าร้อยชิ้น
ครับ
เขาก็จะแบบยัดของให้มาให้เราอ่ะนึกออกไหมโดยที่เราไม่ได้สั่ง
อืม
อืมอืม
แต่ขององค์นั้นเป็นไซส์สามเมตรมาเลยโดยที่เขาไม่บอกเราพอเรามาเปิดตู้ที่โกดังก็คือ
อ่า
อ่ะ
เซอร์ไพรส์เลย เราก็เลยมีความคิดว่า
หมายถึง เขาเขาอยากมาอยู่กับเรา
ใช่แล้วก็มีความคิดว่าเราจะขายใครได้องค์ต้องสามเมตรอันนั้นคือเป็นความคิดแรกที่ว่าเราเห็นองค์แรกที่เข้ามาหาเราโดยที่เราไม่ได้สั่ง
อ่า อืม อ๋
อ๋อ
อ่าอันอันนี้แล้วก็พอเราลงของที่โกดังเสร็จปุ๊บเราก็ถ่ายวิดีโอเพนเพื่อที่จะลงเพจบอกลูกค้าว่าตอนนี้ของได้เดินทางถึงไทยแล้ว
อ ครับ
อืมอืม
อ่า
พอเราเราลงของตอนบ่ายโมงอันนี้ไม่เชื่อถ้าพูดแล้วขุนลุก
อืม อ่า
แล้วก็ถ่ายเสร็จปุ๊บประมาณเราใส่ของเสร็จประมาณหนึ่งทุ่ม
เออเออ
ครับ
พอเรา pan วิดีโอปุ๊บพอเราลงเพจปุ๊บ ไม่ถึงห้านาทีลูกค้าอินเคปพ่อองค์เนี้ย inbox กลับมาแล้วถามว่าองค์เนี้ยบูชาเท่าไหร่
โอ้
ป๊าดคนลุกคนลุกคนลุก
ปาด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 
อันนี้คือเป็น
ตาม
ปาดปาดปาด
เป็นอะไรที่แบบ
เออ
แบบเรารู้สึกเราโล่งมากเพราะ
คนลุกตามเลย
เออ
ด้วยที่องค์ใหญ่แล้วเราก็ไม่เคยไม่เคยที่จะเปิดขายในราคาองค์แบบนี้
โอ้
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องตั้งราคาเท่าไหร่ด้วยแบบนี้ครับ
อ๋อ แล้วปกตินี่คุณคุณขายที่ไหนครับ
ก็เลยก็เลยความเรามีความเชื่อ ปกติก็คือขายออนไลน์เป็นหลักเลยขายในเพจ
อืม
อืม
ขายในเพจด้วย
ใช่ออนไลน์เพราะเพราะเดี๋ยวนี้สมัยนี้การเรื่องการขนส่งนี้
เออ
ค่ะมันง่ายมาก
มันง่ายมากโดยที่เราไม่ต้องไปส่งเอง
ไป เออเออ
ทุกทุกอย่างคือทุกอย่างคือใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวทำงานได้หมด
อ๋อ ค่ะ
อืม
เลยครับ
แต่ที่บอกว่าขนส่งมาเนี่ยขนส่งมาสองส่วนคือยังไงสมมติองค์ใหญ่มากจะมาสองส่วนแล้วมาประกอบที่ไทยเหรอครับ
อ่ะ สะสามเมตรมาองค์เดียวเลยเหรอคะ
ใช่มันถ้า
อ๋อ
อ๋อ
องค์ที่ใหญ่จากสามเมตรขึ้นไปเราก็จะ
อ่า
แบ่งเป็น
ครับ
สองส่วน
อือหือ
ถ้าสามเมตรยังอยู่ในกล่องเดียวไหมคะยังตู้คอนเทนเนอร์เดียวไหม
สามสามเมตรก็คือยังต้องมีส่วนประกอบเขาอีก
โอเค
อ๋อแล้วแล้วขอแอบถามได้ไหมว่าสามเมตรแล้วปิดจบไปเท่าไหร่คะ
ใช่ สามเมตรก็
หลักแสนนะ
องค์ก็หลักแสน
อ่า
อ๋อ
อยากได้ก็ต้องอืมอ่ะช่วงนี้ก็อ่ะให้คุณตั้มฝากนิดนึงว่าถ้าบอกว่าช่องทางการติดต่อเนี่ยคนสนใจอยากจะบูชาเนี่ยครับติดต่อได้ช่องทางไหนครับ
อ่า
ก็ถ้าช่องทางติดต่อนะครับมีอยู่ช่องทางเดียวเลยก็คือพิมพ์ที่ Facebook เลยครับ
ครับ
ณัฐวุฒิรวมเทพร้อยแปดพุทธปฏิมากรรมครับแล้วก็ถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็จะมีอยู่สองเบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์หกหนึ่ง
อ๋อ
ห้าสี่หนึ่ง แปดเก้าเก้าแปด ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสี่หนึ่ง แปดเก้าเก้าแปด แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์แปดเก้า เก้าหกหก แปดสี่แปดสอง ศูนย์แปดเก้า เก้าหกหก แปดสี่แปดสอง ครับ
อ่าสำหรับใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อทักทายเขาไปได้นะครับเรื่องความเชื่อแบบนี้แล้วแต่บุคคลเนาะแต่ถ้าบอกว่าบูชาแล้วดีก็สามารถที่จะนำไปอยู่กับบ้านท่านถ้าบอกว่าของจะอยู่กับบ้านท่านยังไงก็มาแน่นอนครับฝากไว้ด้วยครับกับช่วง
ค่ะ
Business Matching แบบนี้แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ กลับมาในช่วงของ Star on Stage ครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากนักแสดงอดีตนักแสดงดาราพระเอกจากช่องสามครับวันนี้ขอต้อนรับนะครับคุณเกวินชองโดนาดครับ สวัสดีครับคุณเควินโอ้โห
สวัสดีครับ
มาจากพัทยาให้เราเลยเป็นเกียรติมากออกมาตั้งแต่ตีสี่
สวัสดีค่ะ
<laughs> อ่ะวันนี้ก็ถึงแล้ววันนี้เรามาพูดคุยในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี่วันนี้เขาบอกว่าจะมาเล่าถึงกิจการว่าตอนนี้เควินมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับกิจการตอนนี้คือมีอะไรบ้างได้ข่าวมาทำร้านกาแฟอยู่ด้วย
อืม เออ
เอ่อทำร้านกาแฟครับผมแล้วก็ทำผับ
ทำผับด้วย อ่ะพูดถึงร้านกาแฟแล้วกันตอนนี้คือร้านกาแฟชื่อว่าอะไรนะครับ
อืม
เอ่อร้านกาแฟที่เดิมชื่อว่าเอสปัวครับเอสปัวคาเฟ่
ไอ้กาแฟ ซึ่งตอนนี้เราย้ายไปอยู่ที่บ้านแล้วให้คุณแม่ดูแลด้วยใช่
อย่าไปอยู่ที่บ้านครับใช่ใช่ให้แม่ดูแลกิจกรรมครับ
อืม
อ่าเพราะว่าขายดีมากๆเคยไปดื่มของเขามาคุณ
เหรอ
คือรสชาติดีมากราคาจับต้องได้
อืม
มีกว่าห้าสิบเมนู
เยอะมาก
และลงมือทำนี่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 อ่ะหน้าตาดีเดี๋ยววันหลังจะมาเปิดหน้าสตู
เออน่ารัก อ่า
อ่ะความกาแฟของเขาคือรสชาติเข้มข้นนะครับนี่แล้วก็มีแบบกล่องขายด้วยเป็นซอง
อืม
sachet ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่า ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อเขาได้เลยนะเพราะมีขายอยู่นี่คือกาแฟของเขาก็
โอ้
เป็นเป็นเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพครับ
ยังขายอยู่ อ่า
อ๋อ
กินแล้วไม่อ้วนแต่ดีดนิดนึง
เหรอ
อ่า
ขยันขยัน
<laughs> อยากดีด <laughs> เฮ้ยแรงแล้วหนึ่งโอเคอ่ะมาเรามาพูดถึงกิจการต่อไปเขาบอกว่าตอนนี้เควินทำอยู่สองผับก็คือตัวที่พัทยาบริหารใช่ไหม
อยากดีดเหมือนเฟย์
อ่าใช่ครับ
อ่าเขาบอกว่ามีท่าสยามมิวสิกคาเฟ่มันเป็นยังไงครับเนี่ยเล่านิดนึง
อ่าทัศยามมิวสิกคาเฟ่ครับก็ อ่ามาเริ่มเปิดมาปีกว่าแล้วใช่ครับ
เนี่ยเหรอ อ๋อ
อ๋อ
คือยังไงมันเป็นมันเป็นคาเฟ่ยังไงทำไมดูเหมือนผับเลยอะ
อันนี้ มันเป็นเป็นเป็นร้านอาหารนะครับแต่คือผับอ่ะอ่าก็คนเที่ยวเยอะเป็นเป็นที่กระแสในพัทยาครับ
เป็นร้านอาหาร อ๋อ อ๋อเป็นร้านดังเลย
อ่าใช่ครับ
ฝรั่งเยอะมากอันนี้อัน
เออ
มามามาอันนี้คนไทยอะ
เอาอันนี้พ่นไฟได้ด้วยอันนี้คือพ่นอะไรเข้าไปครับ
คนไฟครับ
พ่นไฟเข้าไปไม่อยู่อยู่เสกแล้วเข้าไปถึงไฟแลบขนาดนั้น
อ่าอันนั้นมันเป็นอ่าผงอ่า cinnamon ครับ
อ๋อชีอ๋อ
อบเชยอบเชย
อบเชยอันนี้อันนี้กิมมิคของร้านคือมาคือมันมีเพลงฟังมี dance หรือว่ายังไงครับ
มีมีมีดนตรีสดอ่า
อ๋อ
ทุกวันนะครับแล้วก็มีดีเจสลับกัน
แนวไหนครับแนว street หรือแนวเอ่อ
อืม
เป็นเก้าศูนย์ครับ
เก้าสิบด้วยเก้าสิบเป็นแนวฝรั่งนะ
อุ้ย
ไม่ไม่ไม่
ไม่
เออ
คนไทย
เก้าสิบเลยเหรออ๋อ
เออ ไปบ้างไปบ้างอ่า
ไปแล้วอันนี้อ่ะเมาแล้วเราอะชอบเรื่องนี้ชอบอ่ะและนี่ก็คือกิจการล่าสุดก็คือลากาซ่าลากาซ่านี่เป็นยังไงครับ
เออ
ลาคาซ่าก็เป็นร้านอาหารเชิงฝรั่งเศสนะครับ
เป็นร้าน
อืม
ก็อยากให้มันเป็นแบบว่าผับเหมือนกันแต่ว่าอาจจะเป็นกลุ่มลูกค้าคนไทยและต่างชาติไปด้วย
ฝรั่งเศส ก็อาจจะเลเวลขึ้นมาหน่อยเป็นแบบ first jobber หรือ
อ่า อืม
family ที่
ค่ะ
อ่าใช่ครับ
ไม่นั่งทานอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่
ใช่ครับ
อ๋อโอเคอ่ะน่าสนใจอันนี้โอ้ยเป็น
า
อันนี้ทัศยาม
อันนี้คืออันนี้สยามอยู่
อันนี้ซิลิฟูมาคอนเสิร์ต
อ๋ออุ้ยก็วินหล่อเนาะ
เออ
เออยังหน้าคงหน้าดีเหมือนเดิมเลยแล้วก็ตอนนี้ก็บอกว่าโฆษณาก็คือยังแน่นเหมือนเดิมด้วย
เออ
ยังมีโฆษณาแน่นเหมือนเดิมใช่ไหมครับแน่นเปี้ยเลยอ่ะเรามาพูดอีกนึงนี่โฆษณาของเขานี่
เน้นเปี้ย
ก็คือยังแค่โฆษณารับงานแสดงอยู่เหมือนเดิมเลย
เออ
นะครับโอ้เป็นโฆษณาเลยจริงๆเยอะนี่ห้าหนึ่งเนาะโอเค
นี่ออกล่าสุดอ่ะ
เอาเงินไปเก็บไว้ไหนเนี่ย
โอ้ยอ่าโอ
งานแน่นขนาดเนี้ยเออ้
อ่ามีรับด้วยเออ
อืม
อ่ะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลงานเควินวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับกิจการเควินนิดนึงก็คือตอนนี้ทำธุรกิจตรงนี้ส่วนนี้แบ่งเวลายังไงครับเช้าไปอยู่ที่ไหนแล้วบ่ายไปอยู่ที่ไหนครับ
ก็ ตอนเช้าก็อยู่ที่ร้านอาหารก็เราต้องดูแลเรื่องของโรงแรมร้านอาหารเพราะเป็น
อ่าฮะ
อืม
โรงแรมด้วยแล้วก็ช่วงเย็นก็จะเข้าท่าสยาม
อื
แต่ว่า
อ๋อ
ม
พอดีผมก็ลืมตารางในตารางว่าต้นนอนด้วย
เอาต้องนอนด้วยก็เลยไม่ได้นอน
เออลืมลืมเออ
หรือบอกไม่ได้ลงตารางว่านอนก็เลยไม่ได้นอนก็เลยดีดจัดเลยทีนี้ก็เลย
ลืมลืม
อ๋อก็กินกาแฟตัวเองไงคะ
วิ่งลอก เออ
หายดีแล้ว
กาแฟกาแฟ
หายดีดแล้วอ่ะ
เออ
อ่ะก็แทนกาแฟตัวเองได้ด้วยนะอ่ะจะบอกว่าตอนนี้ก็คือใช้ชีวิตจริงๆคืออยู่พัทยา
ใช่อยู่พัทยาเป็นหลัก
เป็นหลักเลยแต่ครับ
เวลาเวลามีงานก็เข้ามาที่ที่กรุงเทพแหละ
เขาก็คือยังรับงานแสดงอยู่นะนี่ ได้ข่าวผู้จัดก็คือจะชิมลางเอาน้องเควินไปเล่นละครของมหามงคลฟิล์มด้วย
ใช่มองอยู่เนี่ยจ้องอยู่เนี่ย
พูดพูดไทยได้แค่นี้นะแต่แบบจ้องอยู่นะ
จ้องอยู่จ้องอยู่
ว่างไหมว่างว่างรับละครไหม
ก็ว่างแหละ
ก็ว่าอ่า
อ่า อ่าเดี๋ยวเราคุยต้องคุยกันนะ
ก็เจียดมาได้ อาจจะไม่ได้นอน
ไม่เพราะว่า
ยังไง มีกำลังมีซีรีส์ที่อยากต้องใช้หน้าลูกครึ่งพอดีเลย
ใช่ ใช
อ่า
ซีรีส์ไหวเปล่า
่
ซีรีส์ซีรีส์อยากเล่นซีรีส์วาย ยูริได้ไหมเอาผู้ชายกับหญิงกับยูริ
<laughs> ไม่ของอย่างของเขาต้องแบบอืมพูดอย่างนี้ต้องให้สาวๆไว้
อ่า
อิ่มเอมใจบ้างเออ
อิ่มเอมใจบ้าง อ่ะทีนี้เรามาพูดถึงว่าพอเวลาตกตอนเช้าเนี่ยไปอยู่ร้านอาหารตอนเย็นก็ไปอยู่ในผับเลิกกี่โมง
เอ่อร้านผับก็ปิดที่สองครึ่งครับ
ตีสองครึ่งเลย
ตามตามเวลาที่กำหนด
แล้วก็นอนช่วงเช้าแป๊บนึงแล้วก็ตื่นอีกทีกี่โมง
เออตื่นอีกทีก็
เจ็ดโมง
มามามาก็ประมาณสิบโมงครับตื่น
ไม่ก็เกือบ สิบโมงตื่นกลับนอนมา
ถ้าถ้าได้นอน
เออ
ทำนู่นนี่นี่แล้วก็แล้วก็ทำงานต่อทำงานแบบนี้เก็บเงินไปทำอะไรวะให้คุณแม่
เออเออ
ไม่มีเงินเก็บเลยใช้หมดแล้วเดี๋ยว
ไม่ไม่มีเงินเก็บเพราะอะไรวะ
มาก็เก็บไว้เก็บไว้
งอกธุรกิจนี่มีหกธุรกิจแล้วนะคะ
เออ เออมีของธุรกิจด้วย
อ่ามันเป็นเงินแบบวงเวียนนะ
เออ
ค่ะวงเวียนอ่ะเป็นเงิน
ไงฮะ
เออ
หมุนเวียนอ่ะเข้าใจก็ก็ให้กำลังใจกับคนที่ทำธุรกิจเนาะ
งอกธุรกิจตลอด เออ
แล้วประสบความสำเร็จด้วยแล้วก็นอกจากนี้ก็คือทำธุรกิจเกี่ยวกับเกี่ยวกับครีมอันนี้เป็นบริษัทชื่อบริษัทอะไรนะครับ
อ่าอันนี้อันนี้นี่ของบริษัทที่ผมก่อตั้งชื่อเอ่อ
ครับ
Medi Medi Vibe Supply ครับ
เอ
Medi Vibe
อ่ะอันนั้นทำเกี่ยวกับอะไรครับ
อ
กับ Wellness กับความสุขภาพนะครับ
อ๋ออ่ะหลากหลาย
สุขภาพหรือว่าเป็น
อ่า
ประมาณนี้แหละ Wellness
ประมาณนี้
ค่ะเวลเนสอืม
อ่ะถ้าใครสนใจอยากจะเข้าไปใช้บริการที่เอ่อเควินบริหารจัดการอยู่ก็สามารถติดต่อได้ที่ท่าสยามหรือติดต่อทาง ไอ จี ท่าสยามมิวสิคคาเฟ่หรือว่าลากาซ่านะครับฝากไว้ด้วยแล้ววันนี้เควินก็คือเอ่ออยากจะฝากผลงานในอนาคตถ้าบอกว่ามีงานติดต่อยังไงช่องทางติดต่อยังไงครับบ้างครับ
อืม
เอ่อก็ถ้าฝากติดตามนะครับเอ่อ ไอ จี Kevin underscore สองตัวแล้วก็โดนัทนะครับ
อ่า
ไม่ก็ก็มาหาผมที่ร้านลาคาซ่าหรือท่าสยามครับ
ค่ะ
อ่าสมมติว่าคนจากรายการกัดมันส์บันเทิงไปทานเนี่ยได้ส่วนลดไหมครับ ทานมูลค่า สามพัน ถึงได้กี่เปอร์เซ็นต์นี้ไหมต้องต้อง สามพัน นะ สามพัน ขึ้นได้กี่เปอร์เซ็นต์อะ
อ่าให้ให้ สิบห้ายี่สิบ
โอ้ให้เยอะนะ
โอ้ยอาเยอะแล้วเราดูจะสิบอ่า
สิบห้ายี่สิบนะอ่ะถ้าบอกว่าคุณมาจากรายการกัดมันบันเทิงนะทานครบ สามพัน บาทลดไปเลยเพราะที่นี่เขาราคาไม่แพงแต่คือรวมกลุ่มกันไปนะแล้วก็ไปเที่ยว
เออ
hang out ที่นี่เขาบอกว่ามาสนุกจริงๆมาแล้วไป hang out มาแล้วติดใจขอโทษเขาบริหารจัดการเขาลุยเองเลย
ได้ อ่า
นะครับตั้งแต่แบบคือไม่หลับไม่นอนเพราะว่าเปิดยันเกือบเช้า
งั้น
แล้วก็ต่ออีกร้านนึงเลย
อ่าอย่างนี้อยากไปแล้วขอให้อธิบายการไป
เส้นทางยังไงบ้างครับ
อ่าเส้นทาง
อยู่ตรงไหน
เอ่อร้านท่าสยามอยู่ที่เอ่อแยกปะเนียดช้างนะครับอยู่ระหว่างเอ่อปรัชญากลางกับปรัชญาเหนือครับ
อ๋
อยู่สาย
อ๋อ
อ
สามครับ
ยากลางภาคเหนือ
ก็ไม่พลาดครับมันมันเห็นเลย
อ่าก็สามารถติดต่อเดี๋ยวเราก็ขึ้นไว้ให้ก็คือไป search ทาง Facebook ก็เจอนะครับอ่าสำหรับช่วงนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับน้องเควินชองโดนาด้วยนะครับแต่วันนี้เรามีผู้สนับสนุนใจดีดังต่อไปนี้ครับ
ที่รัก Wedding Studio ที่รัก Organizer บริษัทมหามงคลฟิล์มสตูดิโอโปรดักชั่นจำกัด ชมรมผู้สื่อข่าวออนไลน์ เอ เอช ซี Make Up School
Power Ranger Star Academy ครับสถาบันสอนการแสดงครบวงจรครับ The Survival Production ครับและสุดท้ายนะขอขอบคุณนะครับ The Zip Clinic นะครับอ่ะใครอยากสวยก็ติดต่อไปได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณเควินมากๆแล้วก็เดี๋ยวขอลาไปใหม่ก็เที่ยวเอ่อ Merry Christmas อย่างมีความสุขนะไหนอยากให้ส่งท้ายเป็นภาษาฝรั่งเศสดีกว่า
ใช่นะ
Merry Christmas เป็นภาษาฝรั่งเศส
อ่าภาษาฝรั่งเศสก็อ่า
กล้องนี้เลยครับ
Joyeux Noël อ่าให้ทุกๆคนนะครับ ในสิ้นปีนี้ขอให้มีความหวังแล้วก็ให้มีความสุขกับครอบครัวนะครับ
อ่าแล้วก็คริสต์มาสอีฟนี้ก็ไปเที่ยวที่ร้านเควินด้วยนะคะเออ
อ่าไปเจอกันนะเขามีกิจกรรมดีๆคอยต้อนรับนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ